คุณหนูสุดในกลุ่มใช่ไหม
เขาจะแบบเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นแบบสุภาพสตรีมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็โรงเรียนเดียวกับคุณแอปเนี่ยแหละค่ะ
อื
อื
นางก็จะ
ม
ม
แบบแต่ว่าแอปก็คือจะขั้นสุดนะ ถ้าเทียบกับเราคือแบบว่า
เออวุ้นเขาจะแบบ
เราก็คือถือว่าซ่ากว่าเขาเยอะ
เออ
แต่ถ้าเทียบกับเจนนี่หรือว่าเพื่อนใน
อืม
เจนนี่ก็คือเป็นเด็กผู้ชาย
กลุ่มก็คือแบบ
เรียบร้อยไปเลย
ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เรียบร้อยเราก็เรียบร้อยไปเลยถ้าเทียบกับเพื่อนเพื่อน
อืม
ตอนที่เรียนอยู่กับแม่แอฟนั่นเป็นยังไงบ้างแม่แอฟก็เป็นไง
แอปเป็นยิ่งกว่านี้อีกอะแบบเรียบร้อยยิ่งกว่านี้ <laughs> แต่ว่าก็คือคุยกันก็คือแบบว่าเขาเป็นคน
เป็นรุ่นเดียวกันเลยใช่ไหม
รุ่นเดียวกันอยู่ชั้นเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ห้องเดียวกันเลยเหรอ
แล้วเขาก็จะเดิน อยู่คนละห้องแต่ชั้น
อ๋
เดียวกัน
แล้ว
อ
ก็คือ
เจอกันก็คุยกันก็เป็นเพื่อนกันเลยไหม
คุยกันก็คือเดินเป็นเพื่อนกันค่ะก็พุ่งเข้าไปคุยกับเขาเพราะเขาเป็นแบบคนที่แบบว่าเหมือนแบบ เป็นคนบุคลิกอย่างนั้นนะเดินก็คือไม้บรรทัดก็คือแบบตรงมาตั้งแต่เด็กอะแล้วคือถือกระเป๋าก็คือจะแบบคอแบบนี้
อ่าฮะ อืม
<laughs> แล้วก็เดินสวยๆเข้ามาทุกคนก็แบบแอปลอยมาแล้ว
เออ
<laughs> คือเหมือนนางฟ้าลอยมาแล้วจ้าแล้วก็เขาก็เป็นคนจิตใจดีใจดีอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็ก
อืม
วุ้น
อืม
วุ้นจะไปไหนเหรอ
เออแบบ
ไม่อันนี้อยากรู้แล้วนางทำแบบกิจกรรมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ไม่ค่อยทำนางไม่ค่อยทำแต่นี่
ใช่ไหมเคยเห็นนางตะโกนเห็นนางเสียงดังปะ
ไม่มี
ไม่มีชัวร์
ไม่มี นางเคยเป็นลีดปะหวะจำไม่ได้แล้วแต่แบบอาจจะ
ไม่น่าจะแบบว่าแผดเสียงอย่างนั้นไม่มีเออ
ไม่มีแผดเสียงแต่ว่าคิดว่าน่าจะเคยทำกิจกรรมเพราะนางสวยขนาดนั้นคือทุกคนอยากให้นางทำตลอดอะไรเงี้ยแต่นางก็
อ๋อ
อืมอืม
จะมีเป็นแบบเวลาเรียกกันก็จะแบบ เสียงช้าๆวุ้นไม่สบายหรอ
เออ อืม
เราแบบโอ้โห
เห็นไหมวุ้นเป็นอะไร
วุ้นไม่สบายหรอจ๊ะ
อืม
คือน่ารักนะพี่หนุ่ม
มันก็จะเป็นอย่างนี้เออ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 เข้าใจ
แล้วเราก็รู้สึกว่าแต่ว่าเนี่ยพอมาทำสามแซ่บรู้สึกว่าเฮ้ยพูดเก่งขึ้นเยอะมากสมัยก่อนืคือจะแบบเรียบร้อยไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ ม
ลองไม่ก็พูดขายของสิ
อืม
เดี๋ยวจะลองให้แอปช่วยขายของหน่อย
พี่เชื่อว่าทั้งสองคนนี้ต้องมีมุมสวยของตัวเอง
ค่ะ
รู้มุมสวยของตัวเองแน่ๆมุมไหนอะลองโชว์ให้ดู
กัน